ผิวไม่สวย ผิวบ่สวยดอก แต่ว่า ว้าว โอ้ย ข้อยก็ขี้ซ้ายเนาะ ปาดไม่ชิ้นใหญ่นะคะ โอ้ย มะละกอฉันดูจะเอาไว้ทำพันธุ์ไหมเนี่ย เม็ด เมล็ด เมล็ด ลูก เมล็ดลูกอย่างใหญ่ เอาไว้ทำพันธุ์เลยนี่ มาทำต่อ เสียงดัง ทำอะไรมันก็ต้องมีอุปสรรคแหละเนาะ อุปสรรคทุกอย่างมันจะราบรื่นไปไม่ได้ มะละกอหวานหวาน สุกแล้วเนี่ย เราจะไม่ทำคำใหญ่คำโต จะทำคำเล็กๆ เอาไปแช่เย็น ดูเมล็ดข่อยสะอ่อน ชึบ บ่ค่อยได้กินมะละกอสุกเท่าไหร่ แต่สำหรับฉัน ฉันเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยกินส้มตำ ชอบตำแต่ไม่ชอบกิน นี่ เป็นคนที่ชอบตำ ชอบทำแต่ไม่ชอบกิน แต่ บ่ได้เป็นผู้ปลูกหรอวะ ไม่ได้เป็นคนปลูกหรอก แต่คุณแม่เป็นคนปลูกค่ะ เอาเม็ดทิ้ง แม่นกล้าไว้นี่ก็บ่มีผู้ปลูกดอก กล้าไว้ก็บ่ มันก็บ่ติดดอกวะ ต้องเอาไปกล้าบ้านนอก ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด บ่แม่นบ้านนอก ข้อยเป็นคนที่ชอบปลูกเด้อของกิน ของสวยงามบ่เท่าใด เป็นคนที่ไม่ชอบของสวยงาม เอาเม็ดไว้เฮ็ดพันธุ์ เพาะพันธุ์ต่อ ช่วงนี้มะละกอแพงเด้อ มะละกอแพงนะคะช่วงนี้ เอามา อันนี้เอามาบ่มไว้ลูกเดียวเอง เอาบ่ม ทำเสร็จสีเหลืองอร่าม สีส้มเลย แต่ไม่ใช่ส้มเด้อ มะฮุ่ง นี่ กินแบบนี้แหละ เป็นคนที่บ่มักตำๆ เนาะ ตำให้ได้ แต่ไม่ชอบกิน แต่มันสุกแล้ว สีผิวไม่สวยนะ แต่ว่าข้างในสวย บางอันก็สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็มี อันนี้นะ ก็เหมือนบางอันละ ข้างนอกงามงาม ผ่าออกมาเน่าก็มี นี่ เสร็จก็เอาไปใส่ตู้ นี่ใส่ตู้เลย อึบ เป็นไงวะ แห้งๆ คนหูหนวกว่าแห้ง <laughs> ก็บอกว่าคนหูหนวกชอบพูดเสียงดัง อย่างนี้ดี ชึบ นะ พาไปใส่ตู้นะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สีสวยไหม สีสวยหรือเปล่า ชุดๆ น่ากินมาก เอาไปแช่เย็นเนาะ มีประโยชน์ มะละกอสุกมีประโยชน์มาก หวานเจี๊ยบ หวานคือกล้วย กินมะละกอมีประโยชน์ต่อร่างกาย ขับถ่ายง่าย มันแม่นบ่ล่ะ ข้อยกินเบิดเป็นลูกสองลูกก็บ่เป็นหยัง ภูมิต้านทานข้อยมันแข็งแกร่ง